ตั้งแต่วันจันทร์ที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ปราสาทบัลมอรัลที่ตั้งอยู่ในสกอตแลนด์จะเปิดประตูสู่สาธารณะจนถึงวันที่สี่สิงหาคมผู้เข้าชมจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดหลายประการค้นหาว่าอันไหน คำแนะนำสำหรับแฟนๆราชวงศ์อังกฤษตั้งแต่วันจันทร์ที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมตอนนี้คุณสามารถเยี่ยมชมปราสาทบัลมอรัลอันโด่งดังที่ตั้งอยู่ในสกอตแลนด์และเข้าร่วมทัวร์ส่วนตัวได้จนถึงวันที่สี่สิงหาคม โอกาสสำหรับการเดินทางทางประวัติศาสตร์เพื่อค้นพบห้องอันงดงามหลายแห่งของปราสาทบัลมอรัลรวมถึงห้องรับประทานอาหารและห้องสมุดแต่ทัวร์พร้อมไกด์เหล่านี้อยู่ภายใต้กฎหลายข้อ ตามข้อมูลจากจดหมายรายวันผู้เยี่ยมชมทุกคนจะต้องยื่นโทรศัพท์ก่อนเข้าปราสาทและรองเท้าจะต้องคลุมด้วยผ้ากันฝุ่น นอกจากนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของอนุสาวรีย์ยังระบุว่าห้ามดื่มและรับประทานอาหารภายในด้วย เพื่อเป็นการเตือนใจปราสาทบัลมอรัลเป็นหนึ่งในที่ประทับของราชวงศ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด สถานประกอบการแห่งนี้ซึ่งครอบคลุมพื้นที่เกือบ สองหมื่น เฮกตาร์และประกอบด้วยอาคาร หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังเป็นหนึ่งในที่อยู่อาศัยโปรดของอลิซาเบธที่สอง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่แม่ของชาลส์ ไอ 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 เสียชีวิตในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง บัลมอรัลเป็นสถานที่แห่งการฟื้นฟูและการไตร่ตรองมาโดยตลอด เธอไปที่นั่นตั้งแต่เธอยังเด็ก ที่นั่นเจ้าชายฟิลิปเสนอให้และเธอใช้เวลาฮันนีมูนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แซลลี่ เบเดล สมิธผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์อธิบายในคอลัมน์คนดัง เยี่ยมชมปราสาทบัลมอรัล ตั๋วขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง การประกาศเปิดประตูปราสาทหลวงก็ประสบผลสำเร็จในทันที ภายในไม่กี่ชั่วโมง ตั๋วทั้งหมดก็ถูกขายไปและเว็บไซต์ของปราสาทก็ล่มเนื่องจากมีคำขอเข้ามาจำนวนมาก ตามรายงานของสกอตติชซันเมื่อวันที่สองเมษายนโดยรวมแล้วมีเพียงสี่กลุ่มกลุ่มละสิบคนเท่านั้นที่สามารถเยี่ยมชมสถานที่ได้ ผู้โชคดีที่สุดที่จ่ายเงิน หนึ่งร้อย ปอนด์สเตอร์ลิงหรือ หนึ่งร้อยสิบ ยูโรต่อการเข้าชมจะสามารถเข้าถึงสถานที่สำคัญหลายแห่งในปราสาทได้ รวมถึงนิทรรศการสีน้ำของกษัตริย์ชาร์ลส์ในห้องบอลรูม ผู้ที่จ่ายเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยูโรจะได้รับชาแก้วเล็กและของว่างระหว่างน้ำชายามบ่ายตามรายงานของสื่ออังกฤษห้องที่กษัตริย์สิ้นพระชนม์จะไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมได้ ผู้เยี่ยมชมจะยังคงสามารถไปที่ห้องรับแขกซึ่งเป็นห้องชื่อดังที่อลิซาเบธที่สองพบกับนายกรัฐมนตรีลิสทรัส